อ้าวทดสอบทดสอบนะ These are the base forms of verb. Base forms of verb นี่คือกริยาช่องที่หนึ่ง Change them into past form เปลี่ยนกริยาช่องหนึ่งให้เป็นช่องสอง Go. Spell went เปลี่ยนสะกดด้วยค่ะ W
E N T.
W E N T play ช่องที่สองของ play ทราบจากความรู้เดิมทราบไหม บางคำไม่เปลี่ยนรูป บางคำเปลี่ยนเติม ed ลองเดาสิ น่าจะเติม ed หรือเปลี่ยนรูป ed นะคะ played do เอาง่ายๆ เมื่อกี้ดูแล้ว do เปลี่ยนเป็น did d I d have ก็พูดใช่ไหมคะ have เปลี่ยนเป็น had ใครไม่ทราบแอบดูหน้า 122 ครูไม่ว่าเลย <laughs> ดูได้นะคะ การเรียนนี่คือดูได้นะคะไม่ใช่โอ้เราไม่รู้นะนั่งเฉยกอดอกไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะ เราต้องช่วยเหลือตัวเองด้วย be อ้าว be มีสองตัว was กับ were sell อ่ะดูได้ sell ดูได้ มีไหม sell so spell sold
S O L D.
S O L D buy ซื้อ buy มีด้วยค่ะหน้า 122 นะคะ ต้องจดทำไม หน้า 122 มี อ่านว่า โอ้อ่านยังไม่ออกสะกดก่อนค่ะ
B U G H T.
B O U G
T.
H not H นะคะ ไม่ใช่ H นะ ถ้า H นะ H การ H งาน นี่อ่านว่า H ออ่างเลยนะ H B O U G H T อ่านว่า bought repeat พูดตามครูค่ะ bought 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 ตัวสุดท้าย read read แปลว่าอะไรคะ read bought แปลว่าซื้อ buy bought ซื้อ read อ่านช่องที่สอง อ่านว่า read ถูกต้อง สะกดเหมือนกัน แต่อ่านไม่เหมือนกันนะคะ read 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 นะคะอ่านนะคะทำถูกกี่ข้อ หมดเลยเก่งมากนะคะนะเก่งมากเลยถูกหมดเลยนะอ้าว I will say base form you say past form ครูจะบอกครูจะพูดคำว่าช่องที่หนึ่งนะคะนักเรียนพูดช่องที่สอง go
When.
Be.
Watch where.
Play, played, sell, do, buy, bought, buy, buy, have, have, read, read, go,
When.
go,
When.
be,
Was were.
buy,
Bought.
buy, do,
Did.
sell, play, have, read, buy, play, played, go,
When.
go, be, was, were, be,
Was were.
do,
Did.
have. ใครที่หันหน้าทางหน้าต่างตอบอะไรคะ ใครสอนอยู่ทางหน้าต่างคะเดี๋ยวทั้งสองหน่วยไม่ต้องไปนะเดี๋ยวนะคะ เพราะฉะนั้นหวังว่าคงจำได้บ้างนะคะ ลองไปทำแบบหัดดู Change the sentence into past simple tense. Make past simple tense. แต่งประโยคเป็นประโยคใน past simple tense. I go to the stadium เป็นอะไรคะประโยคใน past I อะไร I went to the stadium ไม่ต้องจดให้ฝึกอย่างเดียว เพราะว่ากริยาสามช่องทราบหรือยัง ถ้าไม่ทราบดูได้ที่หน้าเท่าไหร่คะ เก่งมาก 122 นั่นสิ่งสำคัญนะอ่าน A ถึง Z ให้ถูก สะกดให้ได้ ทำได้แน่นอน1,000,000%นะคะ1,000,000% I went to the stadium. I see ไปที่ stadium ไปดูอะไรคะ จากภาพ ไปดูการแข่งขันฟุตบอล ใช่ไหมเรียกว่า a football game นั้นแต่งว่าอะไรคะ I see ดูหน้า 122 ได้ I อะไรคะ see saw. I saw the football game. พูดตามครูค่ะ I saw the football game.
I saw the football game.
มัน verb ทราบแล้ว go เปลี่ยนเป็น went see เปลี่ยนเป็น saw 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 นะ see saw go went see saw เอาฝึกแค่สองตัวก่อนนะคะ I go to the museum เปลี่ยนเลย
I went To the museum.
I went to the museum. I see ดูอะไรไปดูอะไร
I saw the museum.
นิทรรศการมัมมี่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นบอกว่าอะไรคะ I saw the mummy exhibit. Repeat. I saw the mummy exhibit.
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 ฝึกแค่ verb สองตัวใช่ไหมคะ ให้คล่องก่อนนะคะ เดี๋ยวที่เหลือกลับไปวันนี้สัก5ตัวยังดีไหม
ดีครับ
กลับไปท่องวันละ5ตัว5ตัวนะคะ สะกดได้มั่งไม่ได้มั่งไม่เป็นไรจำความหมายให้ได้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะได้เอง I go to the theater.
I went.
เปลี่ยนเป็นช่องที่สองเป็นอะไรคะ I went to the theater.
I went
I see ไปดูอะไรคะ I saw
A theater.
a teacher โอ้ไปดูครูที่โรงหนังนะโอ้ ไปดูอะไรคะที่โรงหนัง ไปดูหนังมันนั้นบอกว่า
Movie.
I อะไรคะ I
Movie.
saw a movie. I saw a movie ไปโรงหนังก็ไปดูหนังจะไปดูครูได้ยังไงนะคะ I go to the green park side, green side park. I go to the green side park. เอาเปลี่ยนค่ะ
I went I green side
I went to the
to the green side.
Green Side Park ให้นักเรียนฝึกแล้วนะคะนักเรียนมีโอกาสฝึก ใครที่ไม่อ้าปากฝึกนะ พวกเนี้ยเดี๋ยวต่อไปพูดไม่เป็นนะคะ ลิ้นแข็งหมดนะ I see ไปดูอะไรคะ ตอบเลย I saw
Concert.
I saw a concert. I go to the stadium อ่ะอันแรกก่อนนะคะ แค่สีน้ำเงิน I go to the stadium.
I went
I went to the
to the stadium.
stadium. ดูตรงนี้ museum นะคะ ดูประโยคของครูนะคะ I went to the stadium. I didn't นักเรียนตอบแบบเต็มก็ได้ I did not go to the museum แสดงว่าแต่งเป็นประโยคอะไรกับอะไรแล้ว
To the museum. ปฏิเสธ
บอกเล่ากับปฏิเสธนะคะ
ปฏิเสธ
บอกเล่ากับปฏิเสธ ปฏิเสธใช้อะไรคะ I did not go นะคะ I did not go to the museum. I see a concert อ้าวแต่งเป็นประโยคบอกเล่าก่อน
I saw
I saw a
concert.
concert. Football game
I did
ปฏิเสธค่ะ I did not
not the Football game.
I did not verb verb ตัวเดียวกัน I did not see a
Football game.
football game. I didn't see a football game or I did not see a
Football
football game ใช้ verb ตัวเดียวกัน สังเกตว่าประโยคบอกเล่าเห็นไหมคะ เปลี่ยน verb ช่องที่1เนี่ยเป็นช่องที่ 2 แต่เวลาเป็นปฏิเสธ verb รูปเดิม แต่มันแสดงช่องที่ 2 ตรงคำว่า did ใช่ไหมเมื่อกี้นี้ เราเปิดดูใช่ไหมคะ มันเป็นช่องที่ 2 ตรงคำว่า did not เรียบร้อยแล้ว I did not see a football game. ดูประโยคนี้ ลองอ่านพร้อมกันค่ะ สรุปช่วยกันสรุป
I went to the museum yesterday. You went to the museum yesterday.
ดังๆค่ะ
They went to the museum yesterday. She went to the museum yesterday.
มีอะไรที่เหมือนกัน ตัวเดียวเหรอคะ
Yesterday.
Went to the museum yesterday มีส่วนหน้าเท่านั้นที่แตกต่างกันเห็นไหม I you they she แต่เห็นไหมกริยาเหมือนกัน went อันนี้คือประโยคอะไรเอ่ย ประโยคบอกเล่าเห็นไหมคะ แสดงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วในอดีต แสดงว่าทั้ง 4 คน I ฉัน you คุณ they เขาทั้งหลาย she หล่อนไปดู ไปเที่ยวไปที่พิพิธภัณฑ์เมื่อวานนี้ทุกคน แต่ verb ที่ตามมาประธานทุกตัว ตามด้วย verb ช่องที่ 2นั้นในอดีต ประโยคที่แสดงเหตุการณ์ในอดีต ขึ้นต้นด้วยประธานอะไรก็ได้ ตามด้วยกริยาช่องที่ 2 go เปลี่ยนเป็น went see เปลี่ยนเป็นอะไรคะ saw ได้ 2 ตัวนะคะวันนี้นะคะ